Hi สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคน เอ๊ะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มน้องเลิฟรู้จัก Green story ไหมเอ่ย มันคืออะไรล่ะคะพี่กิน Green story ก็คือการบอกเล่าเรื่องราวสีเขียว อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ งั้นเพื่อให้น้องเลิฟเข้าใจมากกว่านี้ เราไปดู story ที่เพื่อนๆทำกันเลย
จะมาแนะนำวิธีการลดขยะแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำตามได้ไม่ยากมาฝากกันค่ะ วิธีการนั้นก็คือการแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ จริงๆเนี่ยวิธีการนี้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าขยะเนี่ยมี4ประเภท แค่เราต้องรู้ว่าขยะชนิดไหน เป็นขยะประเภทอะไร แล้วก็ทิ้งให้ลงถังที่ถูกต้อง แค่นั้นเองค่ะ ขยะ4ประเภทที่พูดถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปฟังกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับขยะประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นขยะจำพวกขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะจำพวกนี้นะคะ สามารถทิ้งได้ในถังขยะที่มีสีเขียวค่ะ ขยะอินทรีย์เนี่ยก็คือขยะที่มีความเน่าเสีย และสามารถย่อยสลายได้เร็วนะคะ ขยะประเภทนี้เนี่ยก็จะมีจำพวกเศษอาหาร เศษผักผลไม้ต่างๆ หรือเศษใบไม้แห้งค่ะ จริงๆขยะประเภทนี้เนี่ยสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพต่างๆได้อีกด้วยนะคะสำหรับขยะประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นขยะทั่วไปค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะ สามารถทิ้งได้ในถังขยะที่มีสีน้ำเงินได้เลยค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะ เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายได้ยาก หรือย่อยสลายไม่ได้เลยค่ะ เพราะงั้น ขยะประเภทนี้เนี่ยต่อให้นำไปรีไซเคิลเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความคุ้มค่าเท่าไหร่ ขยะประเภทนี้นะคะ ก็จะมีจำพวกซองขนมต่างๆ ถุงพลาสติก และก็กล่องโฟมค่ะ ขยะประเภทที่3เนี่ยก็คือขยะที่รีไซเคิลได้ค่ะ ซึ่งขยะนี้นะคะสามารถทิ้งได้ในถังขยะที่มีสีเหลืองค่ะ ขยะรีไซเคิลเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ก็คือขยะที่เราสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้อีกครั้งค่ะจริงๆขยะประเภทนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ เพราะมันเนี่ยยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะ ก็จะมีจำพวกขวดพลาสติก ขวดแก้วต่างๆ กระป๋อง กล่องกระดาษ หรือพวกกระดาษที่ใช้แล้วค่ะ ขยะประเภทสุดท้ายเนี่ยก็คือขยะอันตรายค่ะ ขยะอันตรายเนี่ยสามารถทิ้งได้ในถังขยะที่มีสีแดงค่ะ ขยะอันตรายเนี่ยก็เป็นขยะจำพวกที่อาจจะมีสารปนเปื้อน หรือวัตถุอันตรายที่มีผลอันตรายต่อร่างกายเราได้นะคะ ขยะประเภทนี้เนี่ยก็จะมีจำพวกถ่านไฟฉายต่างๆ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราไม่ใช้แล้ว วัตถุไวไฟ จริงๆเนี่ยยาที่หมดอายุแล้วก็เป็นขยะอันตรายด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ขยะมีแค่4ประเภทเอง เพราะงั้นทุกคนทำได้ใช่ไหมคะ แล้วจริงๆเนี่ยการที่เราแยกขยะก่อนทิ้ง มันช่วยลดปริมาณขยะได้ด้วยนะคะ เพราะการที่เราแยกขยะเพื่อที่จะนำไปรีไซเคิลเนี่ย เราก็จะเหลือปริมาณขยะที่เราจะต้องกำจัดทิ้งเองเนี่ยน้อยลง และยังช่วยลดขยะบนโลกได้ด้วยนะคะ เพราะงั้นทุกคนก็อย่าลืมแยกขยะก่อนทิ้งกันด้วยนะคะ
สิ่งที่อยากจะส่งต่อนะคะก็คือการเขียนงานใน iPad แทนการเขียนในกระดาษค่ะ เพื่อลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้นและไม่ทำลายต้นไม้ค่ะ จะทำให้โลกของเราเป็นสีเขียวเป็น green love ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มารณรงค์การลดการใช้กระดาษค่ะ เพื่อเป็นการลดขยะ
Green Story เรื่องราวดีๆที่เราอยากแชร์ให้ทุกคนนะคะ มีเยอะมากหลากหลายมากนะคะ แต่ในที่นี้เราขอยกในสิ่งที่เราทำทุกวันทำเป็นประจำแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะค่ะใช้แบบนี้คือมันเลิศมาก มันเก๋มาก มันดูดีมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยขยะอีกด้วยค่ะ แทนที่เรามาใช้ถุงแบบนี้มันไม่เก๋ มันไม่เลิศแล้วก็ทำลายโลกมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันย่อยสลายยากมาก มันไม่เก๋นะคะ ไม่มีใครเขาใช้กันแล้วนะคะ อยากชักชวนทุกคนหันมาใช้ถุงผ้ากันนะคะ
สิ่งที่อยากส่งต่อ เป็นการใช้กระบอกน้ำ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกลงและลดโลกร้อน นอกจากนี้ยังเป็นการลดโอกาสที่จะมีปริมาณขยะพลาสติกทิ้งลงสู่ทะเล ซึ่งเป็นภัยต่อสัตว์ทะเลมากมาย
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเก็บถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำครับ โดยการเก็บถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำเป็นการ reuse หรือการนำของเก่ามาใช้ใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายแต่ควรเก็บให้สะอาดได้เรียบร้อยครับ โดยขั้นตอนมีดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกพับสามทบตามแนวขวางครับ ขั้นตอนที่2พับปลายถุงเป็นสามเหลี่ยมครับ ขั้นตอนสุดท้ายเก็บปลายถุงให้เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Green Story เรื่องราวดีๆ ที่อยากส่งต่อค่ะ เนื่องในสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคะ เราวันนี้จึงอยากออกมาแชร์เรื่องราวที่สามารถทำได้ที่บ้านค่ะ โดยวันนี้นะคะดิฉันจะเอาน้ำที่เหลือจากการเหลือใช้มารดน้ำต้นไม้ค่ะ ซึ่งการที่นำน้ำจากการเหลือใช้นะคะ มารดน้ำต้นไม้เป็นการ ลดเป็นการประหยัดทรัพยากรน้ำค่ะ ซึ่งในโลกนี้นะคะ มีคนขาดแคลนน้ำอีกเยอะ ทั้งยังมีอีกหลายพื้นที่ด้วยค่ะที่ขาดแคลนน้ำ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันประหยัดน้ำและเป็นการช่วยโลกได้อีกด้วยค่ะ การประหยัดน้ำนะคะ ค่ะ
5 วิธีไปเที่ยวทะเลอย่างไรให้ทำลายสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ในช่วงที่ไวรัสโควิด-19 กำลังระบาด มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีของธรรมชาติ ที่หลายคนได้พบเห็นตามโซเชียลมีเดียว่ามีเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่หรือการพบเห็นฉลามครีบดำในอ่าวมาหยา วิธีที่ 1 ลดพลาสติก พลาสติกถือเป็นตัวการใหญ่ที่ทำร้ายสัตว์ทะเลเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นสิ่งที่ย่อยสลายยาก และทุกปีจะมีพลาสติกจำนวนมากไหลลงสู่ทะเล จึงเข้าไปทำลายธรรมชาติใต้น้ำและฆ่าสัตว์ทะเล 2. ใช้ครีมกันแดดปลอดสารเคมี ครีมกันแดดหลายๆแบรนด์นั้นมีส่วนประกอบของสารเคมีที่ทำลายแนวปะการังให้เสื่อมโทรมลง 3. เคารพกฎระเบียบ ไม่ตกปลาในเขตอนุรักษ์ ไม่คุกคามสัตว์น้ำ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ไม่สร้างมลภาวะทางน้ำ 4. การเลือกรับประทานอาหารทะเล เนื่องจากมีการจับสัตว์น้ำในปริมาณที่เยอะเกินไป รวมถึงการประมงที่ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นการจับฉลามกินแต่หูฉลาม หรือการจับปลากระเบนมาเพื่อกินครีบปลากระเบน 5. ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ หลายคนคงเคยได้ยินปรากฏการณ์ทะเลกรดที่เกิดจากปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เทคนิคในการช่วยลดขยะง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่หลายๆ คนมองข้ามนะครับ เมื่อเราต้องการฉีกขนมนะครับ หรือว่าซองอะไรก็ตามนะครับ ให้เราตัดแบบนี้ครับ ถ้าเราตัดแบบนี้ครับ ขยะนะครับ มันก็จะเป็นชิ้นเดียวนะครับ แต่ถ้าเราตัดออกจากกันนะครับ ขยะมันก็จะกลายเป็น2ชิ้นนะครับ ซึ่งส่วนเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะมีโอกาสเยอะมากนะครับ ที่จะหลุดรอดออกจากทางขยะรถขยะนะครับ แล้วก็ลงไปสู่แม่น้ำลำคลองนะครับ แล้วก็มันก็จะกลายไปเป็นขยะไมโครพลาสติกนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ เราจะช่วยโลกได้มาก
ใช้ผ้าเช็ดหน้ากับการใช้ทิชชู่มันดีกว่าอย่างไรนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพกผ้าเช็ดหน้าแทนที่จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ แต่สมัยนี้กระดาษทิชชู่ออกแบบมาสวยงามสะดวกง่ายดายและห่อมันก็น่ารักด้วย แต่ยิ่งใช้ก็ยิ่งหมดไปหมดไปก็ต้องยิ่งตัด เพราะกระดาษทิชชู่ทำมาจากต้นไม้ อยากให้เพื่อนๆเก็บต้นไม้เอาไว้เป็นปอดที่บริสุทธิ์ของเราเถอะนะครับ หันมาใช้รณรงค์ใช้ผ้าเช็ดหน้าดีกว่านะครับ ผ้าเช็ดหน้ามีหลายรูปแบบ มีตั้งแต่รูปแบบมัดย้อมที่จะดีไซน์เองได้ง่ายๆ เก๋ๆ สวยๆ ในรูปแบบของเรา และซื้อตามตลาดนัดได้ง่ายๆ แบบวินเทจ หรือจะเป็นแบบวินเทจ หรือจะเป็นแบบธรรมดาตามตลาดนัดทั่วไป อยากให้เพื่อนๆรณรงค์ช่วยกันมาใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนที่กระดาษทิชชู่นะครับ
ใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ ที่ ใช้แล้วแล้วก็นำมาสามารถนำมา คือหลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ย เราสามารถนำมา ทำประโยชน์ได้อีก เช่น การเอามาตัดแล้วก็ใส่ของแบบนี้ครับ คือ พลาสติกเนี่ย จะใช้เวลาในการย่อยตัวเองเนี่ยประมาณ 450 ปีครับ ซึ่งมันนานมาก การนำมาใช้แบบนี้สามารถช่วยโลกร้อนได้ ผมอยาก เชิญชวนทุกคนเนี่ยมาใช้ วิธีการลดพลาสติก โดยการนำขวดน้ำที่ใช้แล้วเนี่ย มาใช้ ทำแบบนี้นะครับ
อ๋อ Green story เป็นแบบนี้นี่เอง เห็นไหมล่ะน้องเลิฟ การทำ Green story ไม่ได้ยากเลย งั้นเพื่อนๆอย่าลืมไปอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมยังคงอยู่กับเราตลอดไป และในวันนี้พี่กีและน้องเลิฟขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ